Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวเมถุนทุกคนนะคะ ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีเข้าสู่ช่อง Cafe Horo คลิปนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่อ่านความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดคนมีคู่และสุขภาพประจำเดือนมกราคม 2568 ก่อนอื่นใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินนะคะ ก็ไปฟังกันได้นะคะ คลิปเนี่ยลงไปแล้วนะคะ รวมถึงภาพรวมชีวิตนะคะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในปี 2568 ก็ลงไปแล้วเช่นกัน ฝากทุกคนไปฟัง 2 คลิปนั้นด้วยนะคะ แต่ถ้าใครฟังแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาเปิดไพ่ความรักกันดีกว่านะ เหมือนเดิมนะคะ ใครที่เป็นคนมีคู่กด time stamp ใต้คลิปไปฟังคลิปของไปฟังส่วนของตัวเองได้เลย ส่วนคนโสดเนี่ยฟังจบแล้วก็กด time stamp ใต้คลิปไปฟังสุขภาพได้เลยเช่นกันนะคะ มาค่ะ เริ่มเปิดกันที่ไพ่คนโสดก่อนเหมือนเดิมนะ มาดูกันซิว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ที่ยังโสดอยู่เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม 2568 เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นคนโสด <laughs> 9 เหรียญนะก็เป็นคนโสดค่ะพี่หมอ โสดจริงๆ The Fool The Fool นี่ยากมากด้วยนะ ที่คิดจะแบบว่ามีใครอะ The Devil แต่มี Devil นี่ก็น่าสนใจ High Priestess 6 ถ้วยค่ะ มีคนโสดที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ด้วยนะ King เหรียญ 10 ไม้ 8 ดาบ 10 เหรียญ และ The Judgment ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยมีพลังงานความเป็นโสดสูงมาก แล้วเป็นคนโสดที่ ยากอะยากกับการจะมีความสัมพันธ์ แบบยากมากในช่วงในเดือนนี้ละกันไม่ต้องนานเพราะเราดูเป็นเดือนนะในเดือนนี้ยากค่ะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเปิดใจให้ใครขนาดนั้น ถามว่าทำไมเอาที่ตัวเราเองก่อนเลยตัวเราเองเปิดมาประเด็นของเราเป็นไพ่9เหรียญแล้วตามมาด้วย The Fool แบบชัดเจนนะคะแถมเขาถูกคิงเหรียญอยู่ข้างล่างไปอีกนะพี่หมอมองว่าเป็นคนโสดที่ไม่ต้องการใครขนาดนั้น รู้สึกว่าเรามีชีวิตโสดของเราอย่างเงี้ยก็ดีอยู่แล้ว อยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้วทำงานหาเงินเป็นผู้หญิงก็อยู่แบบสวยๆรวยๆไปอยู่เป็นผู้ชายก็อยู่แบบหล่อๆรวยๆของเราไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ไม่จำเป็น กับการมองหาความสัมพันธ์ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ complete อะคือถามว่าอยากมีไหมอะขึ้น Devil อยากมีค่ะ ขึ้น10เหรียญแน่นอนค่ะอยากมีครอบครัวค่ะ อยากสร้างครอบครัว เพียงแต่เดือนนี้ ไม่ค่ะ ก็คือเดือนนี้เราไม่ได้อยาก เดือนนี้เราพอใจกับชีวิตโสดของเรา สนุกกับการไปเที่ยว enjoy กับการอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนฝูงเก่าๆก็ยังได้เลยนะคะ ก็ นั่นคือเหตุผลก่อนและเหตุผลแรก ต่อมานะคะ หลายๆคนเนี่ยบางคนนะ จะเป็นทั้งสองเหตุผลเนี่ยอยู่ในคนเดียวกันก็ได้นะ ก็คือยังคงลืมคนเก่าไม่ได้นั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยยังรู้สึกแบบยึดติดอยู่กับคนเดิมๆ ยังมีความหวังอยู่กับคนรักเก่าๆที่แบบเลิกลากันไป แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะว่าเลิกกันนานหรือยังนะ แต่ขอให้เป็นคนในใจแล้วกัน คือมีคนในใจนะคะ เพราะฉะนั้น energy แบบนี้มันยากมากๆกับการที่จะเปิดรับใครเข้ามา มันเหมือนคุณยอมรับเขาแค่คนเดียวอยู่ในเดือนนี้ นั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาหรือว่าเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตเรา ทีนี้พอพูดถึงประเด็นคนเก่าเนี่ย หลายคนที่อยู่ในพลังงานนี้หรืออยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ย ก็คงจะอยากรู้ว่าแล้วมันมีโอกาสไหมคะ ที่คนเก่าๆเนี่ยจะกลับมา พี่หมอมองว่า ปัญหาที่ทำให้คุณกับเราต้องมองปัญหาก่อนเนาะ ปัญหาที่ทำให้คุณกับเขากลายมาเป็นคนเก่า กลายมาเป็นแฟนเก่า กลายมาเป็นคนคุยเก่ากันอยู่ในตอนเนี้ย มันยังอยู่อะคือมันไม่เคยถูกแก้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันจะได้ return ไหม จริงๆขึ้นไพ่6ถ้วยมันควรอ่านว่าจะได้ return แหละ แต่พี่หมอมองว่าอย่างมากเลยอ่ะ มันก็เป็น feel เหมือนกลับมาง้อ กลับมาคุย กลับมาขอคืนดี หรือว่า พยายามกลับเข้ามาก็ได้นะ แต่ตัวเราค่อนข้างจะใจแข็งมากๆนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขแบบชัดเจนว่าฉันไม่เอาแล้วปัญหาเดิม ถ้าเธอยังไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ก็คือไม่มีทางที่เราจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นเด็ดขาด มันก็เลยก้ำกึ่งเนาะว่าเขาวนเวียนนะ แต่ว่าไม่เห็นการกลับไป complete กันขนาดนั้น หรือมี commitment กันขนาดนั้น แต่ถ้าคู่ไหนนะ คนไหน ตัดสินใจแบบจะมี commitment เพราะว่าบอกแล้วว่าเราก็ยังลืมเขาไม่ได้ ทุกคนต้องฟังแล้วต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะคะ เมื่อกี้บอกว่าหนูอะลืมเขาไม่ได้ แต่ถ้าหนูลืมเขาไม่ได้ก็แปลว่าหนูอยากกลับสิ มันมีคนประเภทที่แบบว่า เราจำนะคะ แต่มันจำแบบไหนล่ะ จำดีจำไม่ดีอย่างนี้นะ ต่อให้เขาดีเนี่ย ปัญหามันไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่เดินหน้าก็เยอะ มีอย่างนี้หลายคู่นะคะ ก็เอาเป็นว่า ถ้าจะกลับไปอ่ะ มันก็จะกลับไปติดที่ปัญหาเดิม แล้วมันก็มีเวในการที่ ต้องถามตัวเองละ นะเมถุนที่ยังโสดนะแล้วมี energy แบบนี้สถานการณ์แบบนี้คุณต้องถามตัวเองว่าคุณพร้อมกับการจะอยู่กับเงื่อนไขนั้นไหม นะคะ จะบอกว่าหลายๆคู่เนี่ยเงื่อนไขที่พี่หมอเห็นแล้วมันเป็นปัญหาเลยอะนะจะมาในเรื่องของบุคคลที่3ก็ได้ บางคนเนี่ยเหมือนวนเวียนอยู่กับคนที่เจ้าชู้ นะหรือมีความ toxic ด้วยพฤติกรรมอะไรบางอย่างแล้วเจ้าตัวเขาแก้ไม่ได้ กลายเป็นว่าเมถุนต้องมานั่งก้มหน้าก้มตายอมรับในพฤติกรรมของเขาอ่ะคุณต้องถามตัวเองว่าคุณไหวไหม ถ้าคุณเป็น9เหรียญอ่ะพี่หมอเชื่ออยู่อย่างว่าคุณจะตอบว่าไม่เอา นะแต่ถ้าคุณตัดสินใจเป็น judgment ก็ได้ค่ะหรือว่าเป็น devil ก็ได้นะตัดเขาไม่ได้อย่างเงี้ย อันนั้นคุณก็จะเข้าไปอยู่ในวังวนของกงกรรมกงเกวียนแล้วกันขออนุญาตใช้คำนี้นะคะมองว่าเดือนนี้ไม่เหมาะแล้วพี่หมอก็ไม่เชียร์ด้วยนะอันนี้ที่กล้าที่จะพูดว่าไม่เชียร์เนี่ยเพราะว่ามันถือว่าเป็น part คนโสดแล้วนะคะเราไม่ได้เข้าไปมีความไม่ได้อยู่ในสภาวะของการเป็นคู่ครองกับเขาอ่ะสามารถที่จะอ่านแนวนั้นได้แต่ถ้าเป็นคู่ครองกันอยู่พี่หมอพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะเลิกเถอะพูดไม่ได้นะยุ่งไม่ได้ต้องตัดสินใจเองนะแล้วก็อย่าลืมสำคัญที่สุดว่านี่ก็คือดวงรวมนะคะเป็นพลังงานรวมนะ ใครที่เป็นโสดแล้วก็ไม่ได้ยึดติดอยู่กับคนเก่าอ่ะเอากรณีนี้ด้วยใครที่เป็นโสดแล้วไม่ได้ยึดติดกับคนเก่าเนี่ยพี่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์จะเจอกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเราซึ่งไอพลังงานแบบนี้ต่อให้ไม่ใช่คนเก่าแต่ชีวิตคุณก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาแล้วค่ะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยยังไม่พร้อมกับคนที่เข้ามานะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู part คนมีคู่กันคนโสดฟังจบแล้วอย่าลืมนะคะกด time stamp ไปฟังสุขภาพได้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลา มาค่ะถึงคราวของคนมีคู่นะคะมาดูซิว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วเนี่ยนะมีสถานะชัดเจนนะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงเดือนมกราคม 2568 หนึ่งดาบ สามเหรียญ เด็กไม้ โอ้ย Devil มาตามมาทำไมเนี่ยใน part คนมีคู่เนี่ย10 ดาบ 1ไม้ แต่พี่หมอเห็นประเด็นนึงน่าสนใจมากเลยอะ เดี๋ยวจะพูดนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน 1ไม้นะคะ The Millionaire อัศวินถ้วย 2ไม้ ขอพูด part นี้ก่อนได้ไหมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเด่นนะคะ ใครที่แต่งงานแล้วหรือพร้อมกับการจะมีเจ้าตัวน้อยนะคู่ครอง ใช้คำว่าอะไรล่ะคู่ของชาวราศีเมถุนกับชาวเมถุนเนี่ยนะคู่คุณน่ะ พร้อมแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมมากๆกับการจะมี ลูก นะคะ เดือนนี้ พี่หมอมองว่ามันมีการ เหมือนแบบ ทุ่มเทหรือว่าวางแผนเรื่องนี้ แล้วมันไม่ใช่แค่วางแผนนะแต่มันดูซีเรียสมันดูลงมือทำคือถ้าในเชิงธรรมชาติเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะมันเข้าใจกันได้แต่ประเด็นที่พี่หมอเห็นนะพี่หมอรู้สึกว่าหลายๆคู่นะเหมือนรอมานานแล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นหนึ่งในปัญหาของคู่เราอยากมีลูกมานานแล้วไม่มีสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมอมองว่าเหมือนเดือนนี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกับคู่ครอง จะไปปรึกษาคุณหมอจะไปพึ่งวิทยาศาสตร์ไปพึ่งวิธีการอะไรก็ได้ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ลูกมาและถ้าถามพี่หมอว่าได้ไหมจริงๆหนูทำอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยขอบอกเลยว่า มีโอกาสได้นะคะแต่ว่ามันก็ ดูเครียดๆนะไพ่เขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามปล่อยวางนะคะถ้าเกณฑ์ของคนที่อยากมีลูกจริงๆอ่ะ แนะนำว่าให้ฟังคุณหมอ และอย่าเครียดคุณหมอให้ทำตัวยังไงดูแลตัวเองยังไงนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะต้องใช้ชีวิตยังไงอะไรก็มันแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันเนาะก็ให้เชื่อคุณหมอแค่นั้นเลยนะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวน้องก็มามีพลังงานเด็กน้อยขึ้นนะคะแล้วก็พี่หมอมองว่ามันดูเป็นการวางแผนมานานมากๆแล้วแต่ว่ามันมีปัญหามันติดปัญหาแทบจะถอดใจแล้วด้วยนะหลายๆคู่อะรู้สึกถอดใจรู้สึกว่าเราคงแบบ เขาคงไม่อยากมาเป็นลูกเรานะหลายๆคนเวลาที่พี่หมอเคยได้ยินเขาคุยเขามาคุยกับพี่หมออย่างเงี้ยค่ะลูกดวงเขามาปรึกษาเรื่องแนวเนี้ย หนูอยากมีลูกหนูมีเกณฑ์ไหมหนูถอดใจแล้วหนูคงเป็นเขาน้อยอกน้อยใจแต่จะบอกว่าไม่นะสำหรับชาวราศีเมถุนเป็นได้แต่ว่าคุณต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าเครียดนะรู้สึกว่ามีคู่ที่ทำอะไรแบบนี้อยู่ในช่วงนี้เข้ามาฟัง มันเลยทำให้พี่หมอรู้สึกแบบนี้แล้วอ่านแบบนี้มาก่อนนะ แต่สำหรับคู่อื่นๆที่ไม่ได้มีเวนี้นะคะ ก็จะบอกว่าคล้ายๆกันนิดนึงแล้วกันนะ คือเดือนนี้มันมีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ซึ่งสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่ชาวราศีเมถุนกับคู่ครองเนี่ย เหมือนวางแผนกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่า มันดูมีอุปสรรค มันดูมีปัญหาเมื่อก่อนหน้านี้นะ พอเข้ามาเดือนนี้มันเหมือนมันถึงจังหวะแล้วที่แบบถ้าเราไม่ทำเราจะไม่ได้ทำแล้วนะ ถ้าเราไม่แก้เราไม่เริ่ม เราก็จะไม่ได้เริ่มแล้วนะ แล้วปรากฏว่าคุณสองคนจับมือกันทำเรื่องนั้นแล้วมันประสบความสำเร็จ อ่ะ มาเจาะลึกลงไปว่าเป็นอะไรได้มั่งอยากรู้ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคู่เลยอ่ะก็เป็นเชิงธุรกิจก่อนเลยง่ายๆก่อนเลยนะคะ มีการลงทุนทำอะไรร่วมกันในเดือนนี้ได้นะคะ แล้วก็หลายๆคู่จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ จริงๆไม่ได้ขึ้นไพ่บ้านชัดเจนขนาดนั้น แต่พี่หมอมองว่าเป็นได้สำหรับไพ่ The Millionaire ใบนี้ แล้วก็ไพ่ The Devil เนี่ย เพราะว่าการซื้อบ้านเนี่ยมันก็คือ ภาระผูกพันระยะยาวเนาะมองว่าได้ และอีกหนึ่งเรื่องแบบชัดเจนก็คือเรื่องของการซื้อรถ นะคะ หลายๆคู่เนี่ยเหมือนกำลังทำเรื่องนี้ร่วมกันอยู่ แล้วถ้าจะถามว่าทำได้ไหมตอบได้เลยว่าทำได้วางแผนกันดีๆ แล้วก็แค่ลงมือทำนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะคะทุกคน เช่น การเริ่มเหมือนการปรับตัว การเรียนรู้นิสัยของกันและกัน บางคู่ที่แบบเพิ่งคบกันเนี่ย เดือนนี้เหมือนมีเป้าหมายร่วมกันว่า ฉันจะเลิกทำนิสัยแบบนี้ เธอจะเลิกทำนิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันดูมีการจับมือกันแก้ปัญหาที่มัน toxic ในความสัมพันธ์ แล้วถามว่าทำได้ไหม บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ บางคู่ก่อนหน้านี้นะคะ มีปัญหาเรื่องเวลา ไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันนะ เป็นรักทางไกลก็ได้ ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากัน ปรากฏว่าเดือนนี้เรามาคุยกันใหม่ เราก็พูดไปว่ามันไม่ไหวแล้วนะ กับการจะอยู่ไกลกัน หรือว่าการจะ คุยกันน้อยกัน เขาเรียกว่าอะไร น้อยมากกับการจะได้คุยกันได้เจอกัน ปรากฏว่ามันหาทางออกร่วมกันได้ แก้ปัญหาร่วมกันได้นั่นเองนะคะ แล้วก็แก้ออกมาได้ดีมากๆ มันดูไม่ฝืนนะ พี่หมอรู้สึกว่า ข้อดีของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่มีคู่แล้วก็คือในเดือนนี้คุณสองคนดูกระตือรือร้นในความสัมพันธ์ในการจับมือจะทำอะไรร่วมกัน แต่ว่าเรื่องที่คุณจะทำร่วมกันเนี่ยมันก็ไล่ได้หลายเรื่อง ซึ่งพูดตัวอย่างไปแทบทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักคู่ครองเยอะขึ้น นะ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันหายไป คู่ไหนมีปัญหาเรื่องมือที่สาม ซึ่งพี่หมอมองว่ามันไม่ได้เกิดมาจากคุณไปมีเขาไปมีหรอก แต่มันมีคนเหมือนเข้ามาพยายามแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณนะ บอกเลยว่าคุณสองคนเนี่ยจับมือกันแน่นมากๆ แล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่เขาจะไม่มีอิทธิพลกับคุณขนาดนั้นเลยนะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวขอให้ เขาเรียกว่าไงอะ คู่เนี้ยถ้ามีการสื่อสารกัน ดีๆอะ เป็นคู่ที่แบบเข้าอกเข้าใจแล้วแบบมี passion อะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันมากๆค่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะออกมาดีทีนี้มันก็มีปัญหาที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะปัญหาที่ต้องระมัดระวังหลักๆก็คือพฤติกรรมหรืออุปนิสัยที่เรากำลังที่พี่หมอเพิ่งพูดไปเลยเนี่ยแหละว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยอยากจะเอามาแก้ ถึงแม้ว่าไพ่เขาจะบอกว่าเราเนี่ยทำแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้รู้สึกฝืนแต่บางครั้งความเป็นตัวเองมันก็หลุดถูกไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อเราคิดที่จะแก้ไขปัญหาแล้วนะคะถ้าในกรณีที่เขาละกันเขาเป็นคนที่มีพฤติกรรมนี้เช่นความเจ้าชู้เช่น คำพูดนะเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดพูดไม่ดีหรือมีนิสัยอื่นๆก็ได้นะชอบแบบว่าไม่ค่อยแบบ สนอกสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเนี่ยพยายามแล้วเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแหละแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเผลอติดความนิสัยอะเนาะมันก็อ่ะกลับไปทำแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าเราเนี่ยต้องให้โอกาสเขาด้วยนะคะเพราะบอกแล้วว่ามันต้องร่วมมือกันนะพอเขาเหมือนอะถ้าเขาเผลอพูดไม่ดีใส่เรา ที่รักอีกแล้วนะอย่างเงี้ยเราก็ไป part นั้นเราอย่าไปแรงใส่นะคะให้ใจเย็นๆเขาก็อุ๊ยขอโทษนะลืมตัวอะไรก็ว่าไปคือมันดีนะยังยืนยันว่ามันดีนะคะก็เอาเป็นว่า ถือว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะก็มีปัญหา ที่ควรระวังบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงหรอกพี่หมอคิดว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้ปัญหามันเข้ามาในความสัมพันธ์ขนาดนั้นไม่ว่าเรื่องอะไร นะอันนี้ก็คือพลังงานและสถานการณ์ของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะประจำเดือนมกราคม 2568 เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องสุดท้ายกันสุขภาพค่ะ ขอดูสุขภาพของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะประจำเดือนมกราคม 2568 สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สองเหรียญ โอ้โห Temperance นะคะ Emperor 8 ดาบ เรื่องแรกเลยคือความเครียดนะคะ เพราะมองเห็นตั้งแต่การเริ่มเป็นแค่แบบปวดศีรษะระดับธรรมดาไปจนถึงการปวดไมเกรนนะ บางคนนี่พี่หมอเคยเป็นไมเกรนในลักษณะที่มันขึ้นตา คือมันปวดมากอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเดือนนี้หลายคนมีโอกาส เพราะพี่หมอกำลังจะบอกต่อว่าหลายๆคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของดวงตาสุขภาพตา แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับตา ปัญหาเกี่ยวกับตา บางคนจะคิดได้แค่ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง แต่สำหรับพี่หมอเนี่ยไพ่แปดดาบอ่ะ มันเป็นได้มากกว่านั้นนะคะ มัน จะเป็นไปในลักษณะแบบเหมือนมองอะไรได้ไม่ค่อยดี ไม่ได้บอกว่าตาบอดนะทุกคนไม่ใช่นะคะ แต่อารมณ์เหมือนตาพร่า ตามัว การมองเห็นมันดูแบบเปลี่ยนไปอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่ามีปัญหาที่สายตานะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ปรึกษาคุณหมอเท่านั้น อุตส่าห์มานั่งฟังคลิปดูดวงได้แล้วเนี่ยถึงจะบอกว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวก็ตามแต่ถ้าเกิดฟังไปแล้วเฮ้ยตรง เรามีปัญหานี้จริงๆเนี่ยแนะนำนะคะ คุณหมอช่วยได้นะคะ แล้วก็ความเครียดนะคะ จะมีความเครียดสะสม อันนี้มองว่ามาจากเรื่องงานนะ ความเครียดสะสมก็พยายาม อันนี้พูดยาก เวลาพูดเรื่องความเครียดทีไรเนี่ย แล้วพี่หมอจะว่าพยายามอย่าเครียดนะ มันพูดยากเนาะ เพราะเวลาเราเครียดเนี่ย มันก็พยายามยากอยู่ใช่ไหมคะ เราเข้าใจอยู่ แต่เอาเป็นว่า <laughs> ก็ต้องพูดนะคะ จะบอกว่า ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้ตัวว่า เอ้ย เราเครียดมากนะ เราเครียดจนเกินไป พยายามดึงตัวเองแล้วกันนะคะ balance ความคิด balance energy ในตัวเราเนี่ย ให้มันอยู่กลางๆนะ พยายามปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมองหรือว่าปรับตัวปรับพฤติกรรมของตัวเองหน่อยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเป็นกลายมาเป็นความเครียดสะสม แล้วมันก็เนี่ยลามไปปวดหัว เบื้องต้นก็ปวดหัวธรรมดา ไปจนถึงกระทั่งเป็นไมเกรนเลยนะ ใครที่มีไมเกรนเป็นโรคประจำตัวเนี่ย เดือนนี้พี่หมอมองว่ามันจะกลับมานะคะ พยายาม แบ่งเวลามาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง นะ แล้วก็ พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ อะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีกับสุขภาพร่างกายเราเนี่ย อยากให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยลดมันลงเนาะ มันจะได้แบบ มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใสตลอดไปนะคะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินรวมถึงภาพรวมชีวิตในปี 2568 ฝากให้ไปลองฟังกันนะคะ ลองเปิดโอกาสเปิดใจฟังกันนะ ขอขอบพระคุณชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ฟังกันมา ขอบพระคุณผู้ติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เปิดโอกาสเปิดใจฟังช่องพี่หมอนะคะ ขอบพระคุณลูกดวงลูกเพจทุกท่านที่คอย support กันสม่ำเสมอ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ